ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะ
วันนี้มีอะไรบ้างบอกพี่ๆมีมะม่วง
มาแต่ไม่อยากกินอันนี้
อ๋อเฮลีอยากกินได้ <laughs> อยากกินได้ลูกค้าค่ะเดี๋ยวเฮลีจะกินมังคุดให้ดูนะคะ โอเค ลูกค้ามังคุดอร่อยมากมังคุดกิโลละ 14,000 จ้า เฮลีถ้ามาต้องพูดให้ลูกค้าฟังนะคะ
อะไรนะ
พี่ๆคะเดี๋ยวเฮลีจะกินมังคุดให้ดูนะคะ
พี่ขี้คะวันนี้อลีจะกินมังคุดให้ดูนะคะ
มังคุดอร่อยมากค่ะ
มังคุดอร่อยมากค่ะ
เฮลีชอบไหม
ชอบค่ะ
ชอบโอเค ลูกค้าค่ะแม่ค้าไลฟ์ไปไลฟ์มาอยากจะกินมังคุดเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะพี่ๆบอกว่าน่ารักจังขอบคุณค่ะเฮลีบอกพี่ๆสิ
ขอบคุณค่ะ
พี่ๆคะอันนี้มังคุดเอาแม่เอาให้แล้วลูกก็ต้องอันนี้เอาดูนะเอาให้พี่ๆดูนะคะเดี๋ยวมาหามัง
แต่เฮลี
นี่ไงเฮลีเมื่อไหร่จะกินลูกค้าค่ะเดี๋ยวแม่ค้าเอามังคุดขึ้นมาให้ดูก่อนมังคุด2ถุงนะคะ2ถุงได้1กิโลนะคะลูกค้าอันนี้มังคุดนะคือแบบว่ามันไม่แข็งอ่ะใช้มือแกะได้เลยนะคะใช้มือแกะแบบนี้ได้เลยเฮลีอย่าไปซ่อนตรงนั้นเดี๋ยวของจะหก แบบนี้นะคะลูกค้าค่ะให้ดูมังคุด คือแบบ นี้เลย ฟลูมากฟลูมากอ่ะเฮลี อันนี้เป็นมังคุดมังคุดขายยังไงมังคุดกิโลละ 14,000 นะคะมังคุดกิโลละ 14,000 1กิโลจะได้2ถุงนะคะ1กิโลได้2ถุง 14,000 จ้า
มาแต่ลิงไม่เห็น
เอาเมื่อไหร่จะได้กินลูกค้าค่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะแม่ค้าก็อยากกิน <laughs> มังคุด4กิโลเอ้ยกิโลละ 14,000 ค่ะ อร่อยไหมบอกพี่ๆหน่อย
อร่อยค่ะ
อร่อยค่ะโยนรูปไปให้น้องแอดมินที่บ้านฟ้ากรีนไทยพาณิชย์ได้เลยค่ะ
เรีย
พี่รีบไปเอาซ่อม ขอบพระคุณค่ะเดี๋ยวไปบอกพี่นัทพี่นัทคะขอซ่อมหน่อยก็ไปบอกพี่นัท ขอซ่อมให้เฮดีหน่อยค่ะ ใครจะรับอะไร
มาแต่พี่นาอยู่ตรงไหนอ่ะ
ถ้าเป็นลังละเท่าไหร่คะเขียวเสวย
มาพี่นากับอาป้าอยู่ตรงไหน
เดี๋ยวพี่นั่นออกไปข้างนอกเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งค่ะถ้าเป็นลังละ 39,000จากลูกค้าค่ะไม่มีค่าเดินทางค่ะ5กิโลนะคะ5กิโลช่างแต่มะม่วงนะคะ
มาเอาให้เอาอะไรนะเอาอะไรให้นะ
เอาส้ม พกคือ ถ้าเขียวเสวยเป็นลัง 39,000 ลังละ 5 กิโลค่ะ ใครจะรับอะไรอีก เขียวเสวย1ปังหมูหยอง1ได้ค่ะ เขียวเสวย1ปังหมูหยอง1ลูกค้าบอกน้อง
แม่จะแทะเลย
อ่ะโอเค ลูกค้าค่ะแคปได้เลยค่ะ บอกน้องแอดมินด้วยนะคะ ว่าปังเอาเป็นหมูหยองนะคะ เพราะว่าปังมีหมูหยองน้ำสลัด แล้วก็ฝอยทองน้ำสลัด แล้วก็ไข่เค็มน้ำสลัดลูกค้าย้ำน้องแอดมินให้แม่ค้าด้วยนะคะ ว่ารับหมูหยองน้ำสลัดขอบพระคุณมากเลยค่ะ โยนรูปไปได้เลยที่บ้านฟ้ากรีนไทยพาณิชย์